ที่ปาดเปรียวอ่ะช่วยเคลียร์ด้วยไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
เออไม่ได้ใช้
แต่ดีที่เอาไปนะ กันฝน
กันฝน
เขานัดเขานัดหกโมงเขานัดหกโมงครึ่งอ่ะ
ไปหลงว่าอ้นมาโอ้
ผมไป ผมไปตีห้าเขานัดหกโมงครึ่ง
ประจำอ่ะสองคนเนี้ย สายประจำ
แต่พี่เต๋าบอก
ขับรถไปเองเว้ยเข้าใจด้วยเข้าใจนะจุดนี้ด้วย
ตอนแรกพี่เต๋าบอกกับพี่เต๋าว่าเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยเจมเจมเนี่ยอ้นอ้นจะมาแล้วไปไปรับกันวิ่งไปกับพี่เต๋าไปนั่งรอ
หาไม่เจอ
เราเป็นทาสอยู่ไหนเนี่ยฮัล
รอ รอครึ่งรอครึ่ง
ใช่เว้ยมันหาไม่
โหล
ชั่วโมง
เจอเว้ยเราเลยแบบไม่ไม่ขับรถไปเพราะว่า
หาไม่เจอจริงๆ
หาไม่เจอแน่
นั่งท้ายรถกับพี่เต๋าอยู่พี่เต๋าว่าพี่อ้นจะขับรถอะไร <laughs> เดากันอยู่คันนี้ก็ไม่ใช่เลี้ยวมาก็ไม่ใช่ เอ๊ะแล้วยังไง แฟนคลับน้องทีมนี่สุดยอดมาก ไป standby ถึงตีห้า
ๆแฟนขับปู่ด้วย
พี่บอกแท็กซี่จอดหน้าปากซอยแล้วพี่ก็เดินเข้ามา
พี่เดินเข้ามาเลยเหรอ
ไกลเหมือนกัน
มาคนนั้นกันเช้าจังเลยนะ
ตอนนี้นับเช้ามากเลยแต่พวกเราก็
สถาบันมาทีหลัง
สายอยู่ดี
เจอเจอรถเจอเจอสีขาวคันนึงรถสีขาวคันนึงมาจอด
แล้วมาแบบเป๊ะแล้วอ่ะ
ต้องเป๊ะมา
พี่เป็นชิปอ่ะ
พี่ต้นเดินลงมาพี่ต้นวิ่งวิ่ง
ไงเป๊ะมาเอง วันนั้นที่มัน
อ๋อเสื้อผ้าเราต้องออกมาเอง
พี่ต้นรอด้วย บอกพี่ต้นรอด้วย
เป๊ะเอง
แล้วสถาบันมาแบบเป๊ะอ่ะมาแบบ
เขาเขาบอกให้เป๊ะมา
เป๊ะตลอด
ไม่มีใครแต่งให้
เฮ้ยแต่เราก็มาไปก่อนเพราะว่าผมว่าไปก่อนก็ดีนะพี่
ตอนนั้นเห็นแพรนึกว่าแพรเป็นคนโหดๆอ่ะ
พวกเราเป็นคนโหด
เออนึกว่าแพรเป็นคนโหด
แล้วไปต่อนะ
ฮะ
ไปก่อนก็ดีนะ
ต้องมองคนผิดตลอด เขามองกันเป็นคนยิง
ไปไปก่อนอ่ะพี่ไปไปมันไปตอนที่เราไปอ่ะพี่ก็ดีนะนั่งดูการ์ตูนนั่งดูการ์ตูนนั่งดูย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย
มีรัน
โปยเซียนไปถึงก่อนเราอีก
ฮะ
โปยเซียนอ่ะถึงคนแรก
ผมถึงคนแรก
เหรอ
ผมถึงตีห้า
เธอต้องปากห้อยอ่ะ ตีห้า
ผมถึงตีห้าแล้วผมไป
ตีห้าเลยดิ
ผมเดินไปถึงตีห้า แล้วผมเดินไปปาดเปียวพี่ เดินไปปาดเปียวปั๊บแล้วผมไปไปดึงประตูผม
ถ้าเกิดมันจะขมๆหน่อยๆ
ผมรู้ว่าซอยไหนไงก็เลยเดินเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทำไมแกรู้วะฉันจำไม่ได้อ่ะ
เปิดประตู ประตูมันล็อกว่ะพี่ เข้าไม่ได้
พี่แบบถึงปากซอยแล้วแบบไปยังไงต่อ
แต่ที่เด็ดคือของในตู้เย็นกินได้หมดนั่นแหละเด็ดจริง
เออ
เขาเก็บตังค์
เพราะเราไม่ได้จ่ายตังค์
ค่ะ
เขาเก็บตังค์กันมา น้ำส้ม
เป็นอย่าง
กินหมดน้ำส้มกิน น้ำลม
น้ำส้มน้ำอัดลมชูกำลัง
น้ำอัดลม เฮ้ยคิดถึงน้ำอัดลมว่ะ
อะไรนะเครื่องดื่มชูกำลัง
ไม่อยากกินน้ำส้ม
เออตอนนี้อยากกินน้ำผลไม้มากอ่ะให้ตายเหอะ
ขนม
ไปกินน้ำผลไม้
เฮ้ยอร่อยแซนด์วิชอร่อยนะ
ที่มัน mix berry ป่ะ
แซนด์วิชที่เขาทำเองอ่ะ
ที่มันเป็นแบบ
โหอร่อยเลย
ชอบกินมากเลยอ่ะ ใช่ไหม
พี่กับเบียร์ซัดคนละถาด
ข้างล่างไม่เป็น
คิดถึงว่ะคิดถึง
ข้างบน
อยากกินน้ำกีวีอ่ะ
อ่ะฉันกินแต่ข้างบนใช่ไหมเนี่ย
กินข้างบน
ตอนเย็นก็มีแฟนของแฟนคลับมายืนออกัน
มันเป็นข้างบน
ไม่เป็น
ซึ่งเราก็ไม่มีเราจะได้กลับบ้านเร็วกว่าใครเพื่อน
ซึ่งเราก็